สิมาแกง <coughs> แกงยอดมะพร้าวใส่เห็ดนะคะ ทุกคนค่ะ แกงยอดมะพร้าวใส่เห็ด <coughs> นึ่งข้าวบ้านซุกนะคะ ข้าวยังไม่สุกเลยจ้า เราเดินหามีดพี่น้อง เราเดินหามีดคือบ่เห็นมีดเนาะ มีดน้อยนี่ละนะคะ มีดนั้นบ่เห็นพี่น้องมีดเราเดินใส่ประจำบ่เห็น หามีดไม่เห็น เอามีดน้อยนี่ละพี่น้องนะ มาซอยกัน มะพร้าวก่อน แกงกินยามมื้อเช้านะคะ ซอยเพิ่นก่อน ซับคือจังหน่อไม้นะพี่น้องนะ ซับคือหน่อไม้นี่เลยนะคะทุกคน อ่อนดีดีพี่น้องมะพร้าว ยอดมะพร้าว แกงกินแซ่บคืออย่างไงพี่น้องอ่อนๆคือกันกับบางอัน โอ้ว่าอ่อนแข็งอยู่ได้พี่น้อง เออว่าแม่นอ่อนๆแข็งพี่น้องเลย อืม แข็งก็ออกได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่น เนาะพี่น้อง เออแข็งบ่เอาเดือนบ่เอา แข็งก็เอาออกได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นแกงได้จักถ้วยนึงก็พอ นะคะ แกงเอาจักถ้วยน้อยๆ แกงใส่เห็ดนางฟ้านะคะ อ่า ใส่น้ำปลาร้าเหมือนเดิม เราเดินเน้นใส่น้ำปลาร้านัวๆ อาหารคนป่วยคือเก่าพี่น้องนะ บ่ได้กล้ากินเผ็ดดอกพี่น้อง แกงกินยามมื้อเช้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บคือเก่านะคะ แข็ง อ่ะวันนี้ก็เฮากับสิมาซอย เอิ่ม มันเป็นซอย เอาเห็ดลงไปนะ เห็ด เห็ดนางฟ้า ภูฐานนะคะ ตัด เพิ่นออกจากหน่อยเนี่ยเนาะ เพิ่นแก่เลยพี่น้อง แก่จากหน่อย ตัดตีนเห็ดออกจากน้อยนะคะ ล่างนะคะ ล่างเห็ด ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเลย อ่ะ อ่ะ มีสามน้ำ ที่นี่สาวเดือนก็เอาหม้อกระทะก่อนพี่น้อง หม้อกระทะ หม้อกระทะ ใส่หม้อเลยนะคะ ใส่เลยพี่น้อง เอาน้ำใส่จักหน่อยแล้วพี่น้องใส่น้ำหลายสิบ่ ใส่น้ำหลายก็สิบ่คักปานใด เดี๋ยวน้ำเฮ็ดก็ออกมานะคะ เอาน้ำ ใส่เลยนะคะ พอนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะ เสาเดือนนั้นข้างหม้อข้าวนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอัน ปีนเข่าจักหน่อยเด้อ ใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แกงสาวเดือน นะ อาหารคนป่วยนะคะ ทุกคน จะใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ นะจ๊ะ เอาไปที่สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปคลิปนี้กับ มาแกงงานยอดมะพร้าวใส่เห็ดนะคะ ทุกคนใส่แต่น้ำปลาร้านะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ